เลขเณรน้อย คู่โต๊ดบนมาดี บอกต่อ 16 ตค 2565 เลขนี้นะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันวันนี้ค่ะท่านผู้ชม 5 ตุลาคมนะคะ 2565 มาอัปเดตแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะคู่โต๊ดบนนะคะ ซึ่งมา2งวดแล้วเนาะค่ะ เข้าบ่อยนะคะ ปีนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าติดกัน2งวดเนาะค่ะ และก็ แนวทางซื้อหวยยังโยมเลขเณรน้อยก็มานำกันเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นเข้าเพิ่นก็จะเข้านำกันหลุดเพิ่นก็หลุดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางนะคะ ฝากท่านผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ พบกับแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางชุดแรกนะคะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางชุดตรงบนนะคะ 16 เดือน 10 65 ค่ะท่านผู้ชม 1661 1881 ให้เน้นไปที่ 16 และ 61 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวตรงนะคะ 361 316 461 416 นะคะ ชุดตรงล่างค่ะท่านผู้ชม 41 39 93 49 95 49 59 95 และ 69 เพิ่นว่าเน้นไปที่ 41 และ 93 เนาะค่ะพี่น้องเนาะกลับตัวถือว่าผิดเพิ่นว่าค่ะ มาต่อกันที่แนวทางเอมน้อยวรชัยนะคะ แนวทางตามต่องวดที่ 5 16 เดือน 10 65 ชุดนี้จบนะครับ 661 เป็นชุด 3 ตัวเม็ดเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมชุด 2 ตัว 61 60 91 และ 90 เนาะค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นไปที่ 61 นะคะ ซึ่งก็ตรงกับแนวทางชุดเมื่อกี้นะคะ ที่เพิ่นบอกว่าถ้าออกกลับตัวถือว่าผิดเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นก็กลับมาให้พร้อมละนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาต่อกันที่แนวทางเลขเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเณรน้อยงวดวันที่16เดือน9 65เพิ่นมีชุด3ตัว053เนาะค่ะแต่ว่าถ้าใครตัดนะคะถึงจะได้3003เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาวันที่1เดือน10 65เพิ่นมี5005เนาะค่ะเข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะงวดใหม่มาแล้วงวดนี้แท้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่า16เดือน10 65ชุด3ตัว459 590 2ตัวนะคะ5990และ06ค่ะ ต่อด้วยแนวทางจัดทำโดยอาจารย์กฤษดานะคะเด่นบนและล่าง 100% เพิ่นเข้ามา2งวดติดแล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทางชุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่5005นะคะท่านผู้ชมงวดใหม่ก็ให้มาแล้วนะคะ16เดือน10 65ให้ชุด2ตัวมาที่05 25 67และ87นะคะเพิ่นก็ยังมั่นใจเน้นมาที่05อีกเนาะค่ะหรือว่าเป็นไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนนะคะเข้ามาแล้ว2งวดติดค่ะท่านผู้ชม03นะคะงวดวันที่16กันยายนงวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาเข้าที่96เป็น2ตัวกลับบนนะคะงวดใหม่ให้มาแล้ว16ตุลาคม65ให้มาที่40และ49นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขธูปปู่เรียงเบอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลุดมา 2-3 งวดแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขธูปปู่นี้เนาะค่ะรัฐบาลไทยงวดวันที่16ตุลาคม65นะคะ381เนาะค่ะพี่น้องเนาะ831ค่ะท่านผู้ชม6ประตูไปเลยเนาะค่ะคันมักคันสอบเนาะค่ะอย่าลืมตัด2ตัวนะคะ83 81และ31นะคะ3113เดือนตุลาคมก็เป็นวันมงคลวันสำคัญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อกันที่แนวทางของแอดประเสริฐนะคะท่านผู้ชมเลขออกวันอาทิตย์เด้อครับงวดที่ผ่านมาเลขออกวันเสาร์เข้าที่9669นะคะกลับมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของแอดประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้นะคะ16เดือน10 65ตรงกับวันอาทิตย์เลขที่ให้มาค่ะ93 84 73 52 45และ29นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะ16เดือน10 65นะคะ53 63 54 64 57 67 58และ68นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม 3 เม็ดแข็งๆเนาะค่ะจากห้องหวยไทยเลยนะคะท่านผู้ชมแนวทางชุดนี้เป็นของยายแลเนาะค่ะหลุดมาแล้ว2งวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่นะคะให้มาแล้วงวดนี้แหละจะมาเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็มาท้าลุ้นกันค่ะ16ตุลาคม65นะคะท่านผู้ชม13 62และ63นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางของอดุลรัตน์นะคะเพิ่นบอกว่า16เดือน10 65บนเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม58และ86นะคะล่างเท่านั้นค่ะ46และ53นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดละเด่นนะคะล่างค่ะท่านผู้ชมเน้นที่ล่างนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะพี่น้อง16เดือน10 65ให้ชุด2ตัวล่างมาที่71 81 91 31 72 82 92และ32นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ชุดเน้นบนค่ะ16เดือน10 65ให้30 40 50 38 48 58 39 49และ59นะคะชุดตัวเลขวิ่งบนที่4และ5นะคะท่านผู้ชม ชุดต่อมาค่ะในเมื่อมีบ้านไผ่เมืองพลแล้วก็มีสีดาเมืองพลด้วยนะคะท่านผู้ชมของแอดธเนศพารวยนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ16เดือน10 65งวดที่ผ่านมาบ่เห็นแนวทางเพิ่นแล้วค่ะพี่น้องเนาะ16เดือน10 65ให้มาที่11 22 27 28 37 38 41และ42นะคะเม็ดเดียววัดใจนะคะท่านผู้ชมล่างนะคะฟันเม็ดเดียว93ค่ะ และก็เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางแอดสวนแตงขึ้นฟ้าติดลมบนเป็นชุดเน้นเพิ่นเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะชุดนี้เข้าที่96เป็น2ตัวกลับบนนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดใหม่16เดือน10 65ให้มาแล้วชุด3ตัวคือ395 492และ815ค่ะชุด2ตัว95 92และ15นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะมาท้าลุ้นท้าเชียร์กันเนาะค่ะว่าเลขชุดใดจะเข้าอาจารย์ท่านไหนจะเข้าวินเนาะค่ะพี่น้องมักชุดใดตรงใจชุดใดก็แคปเก็บข้อมูลไว้ค่ะพี่น้องเอาไปเทียบชนกับของพี่น้องมักเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าท่านผู้ชมก็ จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี